DIY เกมหมากเรียงโดยมิสเตอร์แมนก่อนไปรับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไป
สวัสดีครับ วันนี้เจอกับพี่แมนอีกครั้งนะครับมิสเตอร์แมนนะครับวันนี้จะมาสอนทำหมากเรียงนะครับทุกคนงงว่าหมากเรียงคืออะไรนะครับหมากเรียงนี่นะครับจะคล้ายๆแบบตารางหมากฮอตนะครับ อันนี้พี่แมนจะทำเป็นตาราง3คูณ3นะครับก็จะเป็น9นะครับผม นี่3คูณ3นะครับเวลา เล่นหมากเรียงนะครับให้เรียงกันแบบนี้นะครับนี่ทั้งหมด2แถวนะครับเรียงจาก จะเป็นซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับนี่ ให้เรียงแบบนี้นะครับสมมุติว่าวางหมากนะครับ ให้เพื่อนวางหมากแล้วก็จับเวลานะครับว่าสามารถใครเรียงได้แบบนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นเรียงแบบนี้ก็ได้นะครับนี่เรียงได้2แบบนะครับ โอเคนะครับสมมุติว่าพี่แมนให้เพื่อนนะครับวางหมากนะครับ ก็ให้เพื่อนวางสลับยังไงก็ได้นะครับอย่างเช่นแบบนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่กันแบบนี้นะครับ สมมติเพื่อนพี่แมนวางหมากอย่างนี้นะครับเราก็ทำยังไงก็ได้นะครับให้หมากมันเรียงเป็นแถวนะครับได้2แถวนะครับ2สีนะครับ นี่นะครับปึ๊บ แมนก็เดินนะครับ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่อย่างนี้ก็ได้นะครับนี่แบบนี้ได้นะครับ2แถวเรียงกันนะครับแบบนี้นะครับจับเวลาให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็เพื่อนก็กดนะครับหรือว่าเราเป็นคนกดก็ได้นะครับกดเวลานะครับอย่างเช่นนี้นะครับ จับเวลา โอเควิธีเล่นนะครับก็วางนะครับ จากนั้นให้เพื่อนนะครับวางหมากนะครับ แบบนี้เลย โอเค จากนั้นนะครับนี่กด เริ่ม นี่ประมาณนี้เลยครับผม10วินะครับ โอเคเดี๋ยวพี่แมนมาสอนวิธีการเขียนนะครับง่ายมากเลยนะครับนี่ขั้นตอนแรกนะครับเตรียม กระดาษ A4 มา1แผ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ได้นะครับขั้นตอนแรกเราก็ทำการแบบนี้เลยนะครับ ง่ายเลยนะครับ พับเฉียงแบบนี้นะครับปุ๊บ จากนั้นก็ใช้ไม้บรรทัดฉีกส่วนที่ไม่ได้ใช้ออกนะครับ อันนี้จะทำให้รวดเร็วในการตีตารางนะครับปึ๊บ โอเคเมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ จากนั้นก็วัดนะครับ นี่เป็น 1 เมตรนะครับ นี่เอาเข้าชิดมุมนะครับไม้บรรทัดชิดมุมแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ mark จุดไว้นะครับ เพราะว่าไม้บรรทัดเหล็กอันนี้นะครับ จะเป็น 1 เมตรอยู่แล้วนะครับ โอเคนี่ครับ ชิดมุมแบบนี้นะครับปึ๊บ ชิดมุมไปหมดเลยนะครับ ทั้ง 4 มุมนะครับ มันจะเท่ากันนะครับ ชิดมุมไปเลย ปึ๊บโอเค จากนั้นก็ขีดเส้นตามรอยได้เลยครับผม ที่เรา mark ไว้เนาะ ว่าขีดไป1ไม้บรรทัดพอดีนะครับนี่1ไม้บรรทัดพอดี นี่นะครับ ก็จะได้เท่ากันแบบนี้นะครับ ไม่เข้มก็ขีดทับไปนะครับปึ๊บ โอเค ขั้นตอนต่อมาเราก็วัดนะครับ นี่จะได้6เซนติเมตร เอ้ย6เมตรพอดีนะครับ นี่ก็กะไว้นะครับ ส่วนหัวนะครับปึ๊บ นี่นะครับ มันก็จะได้ประมาณ6เมตรพอดีนะครับ จากนั้นเราก็ใส่2 4 แค่นี้พอนะครับ แล้วก็ด้านล่างเหมือนกันนะครับ เมตรพอดี 2 4 แล้วก็ตีเส้นนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ข้างบนก็เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เทคนิคการตีเส้นไวๆนะครับ ปึ๊บ 2 4 โอเค ปึ๊บ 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 โอเค เรียบร้อยครับ นี่ ตารางหมากเรียงนะครับ อันนี้จะเป็นรูปแบบ 3x3 นะครับ ถ้าเกิดว่าใคร ต้องการจะใช้เวลานานก็เพิ่มตารางขึ้นไปนะครับ แล้วก็ด้วยการแบบ 6x6 หรือว่า 9x9 นะครับ นี่ก็เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้พี่แมน ทำแบบง่ายมาให้ดูนะครับ แค่ 3x3 นะครับ ใช้เวลาประมาณ 10 วินะครับ เต็มที่นะครับ ถ้าใครเทพนี่ก็จะไม่ถึง 10 วินะครับผม โอเค เดี๋ยวพี่แมนก็เขียนนะครับ หมากเรียง หมากเรียงนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มิสเตอร์แมน นี่นะครับหมากเรียงมิสเตอร์แมนนะครับนี่ ก็เรียบร้อยครับตารางแค่นี้เลยง่ายๆหรือว่าใครจะไม่ต้องการฉีกก็ได้นะครับก็วัดไป1เมตรนะครับ1เมตรแล้วก็ตรงนี้นะครับอันนี้จะง่ายกว่านะครับ โอเคนะครับวิธีการเล่นก็เหมือนเดิมเลยนะครับนี่ เรียงให้เพื่อนเรียงตรงไหนก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าจะแข่งกันนะครับให้เรียงเหมือนกันแล้วก็จับวิไปเลยครับผม นี่โอเค ของพี่แมนนะครับ โอเคปุ๊บ reset ของพี่แมนนะครับนี่ reset นะครับ พอเริ่มปุ๊บเราก็ทำการเรียงได้เลยนะครับโอเคนะครับ เมื่อเริ่มปุ๊บก็ทำการไปได้เลยนะครับ Let's go โอ้โห17 วิเลยครับโอ้โห โอเคนี่นะครับเรียงแค่2สีก็พอแล้วนะครับนี่พี่แมนใช้เวลานานมากเลยสำหรับคลิปนี้ พี่แมนขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามชมได้เลย
สวัสดีครับ ครับหากชอบใจหรือถูกใจนะครับพี่แมนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไป Mr.Man ขอบคุณครับ